ทาง ดี เอส ไอ ระบุนะครับว่ากำนันนกเข้าข่ายฮั้วประมูล สอง โครงการใหญ่ของรัฐสร้างถนนใช้งบประมาณกว่า หกร้อย ล้านบาทครับ ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์ผอ.กองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือว่ากคร.เปิดเผยข้อมูลว่ากำนันนกมีธุรกิจเครือข่ายหลายอย่างนะครับที่เข้าเสนอแล้วก็รับงานจากหน่วยงานของรัฐในหลายจังหวัดทั้งธุรกิจรับเหมาก่อสร้างธุรกิจผลิตจำหน่ายยางแอสฟัลติกคอนกรีตและธุรกิจก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย จากการตรวจสอบพบว่าเครือข่ายกำนันนกเข้าไปรับงานจัดซื้อจัดจ้างจากภาครัฐตั้งแต่ปี ห้าสี่ จนถึงปัจจุบันรวมแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โครงการวงเงินงบกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับและพบว่ามี สอง โครงการที่ส่อพิรุธทุจริตในการเสนอราคาก็คือ หนึ่ง การประกวดราคาจ้างเหมาก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดห้า สายอำเภอดอนตูมจนถึงตำบล ลำลูกบัว อันนี้งบประมาณ สามร้อย ล้านนะครับ ส่วนโครงการที่สองคือการจ้างก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดห้า สายตำบลลำลูกบัวบรรจบกับทางหลวงหมายเลข สามสี่หก โครงการนี้งบประมาณอีก สามร้อยห้าสิบ ล้าน ซึ่งเรื่องนี้ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษและจะเรียกพยานมาให้ข้อมูลในสัปดาห์หน้า โดยเป็นกลุ่มบริษัทรับเหมาที่เคยยื่นซองแข่งขันประกวดราคากับบริษัทของกำนันนกมีอยู่ด้วยกัน หกสิบห้า บริษัทครับ